โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ฮาเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดจุกหม่องสุบอนเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศนำพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ บรรยากาศดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าแดดก็มีลมพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมพัดเสียงเย็นบ่อยๆเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกันช่วงบ่ายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แม่จันดาบ้านนาก็ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะ สิไปเบิ่งพ่อตาเพิ่นตึกปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นสิไปติดตามรับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพราะเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชม ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะโดย อันนี้ก็ถือกุ๊บปั่นแก้วเลยพ่อแม่พี่น้องใส่กุ๊บเนาะ ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปหาย่ายงูย่ายคุ้ยตามทงตามท่านี่แหละเนาะตามให้หน้าตะกร้านี่แหละ ผูกเมี่ยน บ่ได้ทันได้ปล่อยงัวแม่ใหญ่จันดาบ้านนานเป็นงัวเทิกพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่างัวแม่สองสามตัวนี่ก็ปล่อยเลยเนาะ ฮอดลมเวลาเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นก็สิมาเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยง่ายอยู่เนาะเลี้ยงง่ายเลี้ยงสบายอยู่เนาะงัวแม่นี่ แต่ว่างัวเทิกนี่อยากผูกไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไป เพิ่นสิเล่นไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิไปหาตัวแม่แน่เนาะงัวเทิกก็ได้ วันนี้ก็สิไปติดตามรับชมเนาะ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ไปดับดูว่าพ่อตาเพิ่น สิมาเอาปลาในหนองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิได้เอาเนาะ ในจันดาบ้านนาก็ยังบ่ฮู้เลยพ่อแม่พี่น้องจักเพิ่นสิตึกจักเพิ่นสิเอามองมากางเอาบ่ที่ใด ก็แต่ปล่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลาก็จักตัวใหญ่จักตัวน้อยเนาะยังบ่เห็นหยังเลยจักว่าสิเป็น ตัวส่ำใดเนาะ เกลืออยู่ก็มันบ่ค่อยมากินเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินก็เห็นอยู่ในหนองน้ำจักสิใหญ่สิน้อยส่ำใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจ้ะไปติดตามรับชมกันเลยพา เอฟ ซี เฮาไปดับดูเนาะ พ่อตาเพิ่นสิเอาปลาในหนองมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นบ่มีไปสั่งกินกับข้าวเนาะ แต่ว่ามีแต่ข้าวมีหยังกินกับ เป็นไปบ่ได้คือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ใดก็อยากกินข้าวจ้อยๆอยู่เนาะถ้ามาเฮาบ่ได้กินก็ บ่มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไปไปติดตามรับชมกันเลยว่า ลายใหญ่ห้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซักซ่าเสียเวลาเนาะ ไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อตาเพิ่นเอาปลาอยู่ในหนองเนาะเพิ่นเอามองมากลางเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาติดตามรับชมกันเลยเด้อ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องพร้อมๆกันเลยเนาะ อาสิได้หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องยังบ่ได้เคยเอาปลาในหนองจ้าเทื่อก็แต่ปล่อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ถ้าเบิ่งเพิ่นเนาะเพิ่นเอาปุ๊เพิ่นอยู่หิมปุ๊พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในจนาบ้านนาก็อยู่ น้ำตะพังเพิ่นเฮ้อ <laughs> โอ้ยถึกได้ยังบ่เอาอยู่เนาะ โอ้ยป่าในหนองก็เอายากเอาชาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้เนาะจะได้กินอยู่บ่มื้อนี้ว่าจังใด นี่ไปพี่น้อง ในจนาบ้านนาก็ถือ ฮะ พันมันยังพันมันก็ลังมากินแล้วเฮ้ย มันก็บ่มันก็บ่ถือแล้วเนาะ ใช่จ้ะ คือบ่ถือ
ตัวเดียวแล้วเลย
สมอย สมอยสมีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้กินหรือบ่เนาะมื้อนี้ จังใด ฮะปลานิล แม่นบ่ โอ้ปลาขาวเนาะ น้ำขาวกับปลาขาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออน้ำเพิ่นยังเลิกเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเพียง เอิกเพิ่น แล้วเอาปลาก็บ่ได้บาดนี้ แล้วกระทังก็อยู่หิมพี่ โลมบ่ มันบ่ได้ปลาจักตูเฮ้ยพี่น้องเอ้ย พันบ่เลย พันปวกบ่
แล้ว นี่ไรนี่
<laughs>
เอาเท่าไหร่
โอ้ยคนบ่เคยกางมองเอาปลาแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลยเนาะ ในชีวิต แม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเอา กินแต่กินน้ำมูซื่อๆเนาะ เป็นกลางมอง และเดี๋ยวปิดไปปิดมาก็หลุดมือบ่ได้กินซ้ำ หลุมออกแล้วแต่เขา
<laughs> บานินตัวนี้เอาตัวสองก็ดูดมือไปซ้ำ
ปลานิลน้อยปล่อยตะกี้พ่อแม่พี่น้องแต่ข้าฝนตกลิ้นเนาะ ได้โตเลียว
เออ
เอ้า สั่งว่าแท้ก็จะเอาน้ำ ขู่ให้ใช้อยู่เนาะ สิท่าสิยันลงกับบ่มี ไอ้พี่น้องเอ้ยอ้าว เอ้ยได้ปลาตัวเดียวเนาะดองๆอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปลานิล ปลานิลน้อย บ่ถึกซ้ำบาดนี่ ซ้ำม้อยจ้อยเจ็ด เฮ้ย หนองมักกว้าง ไล่กว่าไล่ย่างไปตามเจมันก็ไล่ ผ่าน ให้มันผ่านเนาะ เอาดอกป่าดวงลายโต ได้เท่านี้บ่
นั่นแหละ
เฮ็ดจะได้กินเนาะปลาตัวเดียวแม่พี่น้องเอ้ย พอตาเอาปลาในหนองก็ยังบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลากระซำคางไว้เนาะยังบ่ได้อยู่ น้ำมันลึก บ่ตีงเลย มองแมงกับบ่ตีงบ่ผ่านเลยสะม้อยเงียบ หูจักแท้เนาะสิมาเอาเพิ่น มีแต่หูกระปูพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามตาพังเนาะกระปูกึ่งป่องอยู่ ถึกบ่ เออบ่ลงจกเอามากินให้ กบกระจกเอาแล้วนั่งเบ้า กบแล้วน่ะ มีแต่ช่องเบิ่ง เดี๋ยวมันก็ลักไปแหละ โอ้ เออปากมองสุดนองเลย บ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิเป็นจังไร ทั้งท้องก็ห้องจอกจอกอืออยากกินข้าว บ่แม่นว่าอยากกินข้าวพ่อแม่พี่น้องอยากกินอาหารเนาะ บ่มีหยังกลับก็กินบ่แซ่บคือเก่า มีข้าวก็ได้ บ่มีอาหารกลับกินบ่ได้คือเก่า เด้อเดี๋ยวสิพันปวกบ่
จับผิดคือเก่าสิหรอ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อตาเอาปลาในหนองก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยของกินก็บ่ได้กินบาทนี่ โอ้ยจูไผไว้ซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ มีแต่ปลาตองลำอ้วยช่วยอยู่นะมองเพิ่นพ่อแม่พี่น้องโอ้ย สมบางคนบ่เคยเอาปลา บ่ได้พอดีพ่อแม่พี่น้อง นี่พ่อแม่พี่น้องได้ปลาสองตัว ปลาสามตัวทั้งปลาตองพ่อแม่พี่น้อง ไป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  ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันเลย เฮ็ดจังใดกินเนาะ โอ้ อะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาก่อนเนาะ เบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลย ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาโดยมาตลอดเนาะเริ่มแต่ต้นจนจบบ่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่าน ขออยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย คลิปหน้าจะมาคบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องกล่าวความว่าสบายดีไปแล้ว